สวัสดีครับ ก็วันนี้นะ เอ่อเป็นวันหยุด <laughs> วันหยุดก็ต้องอยู่โรงแรมแล้วก็เราออกไปไหนไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ผมว่าจะไป อ่าสำรวจพื้นที่นิดหน่อยนะครับเผอิญไปซื้อของด้วยแหละนะครับ แล้วก็ไปซื้อของแล้วก็ถือโอกาส ถ่ายบรรยากาศของป่าตองนะครับ ยังไงก็โดนกักอยู่ป่าตอง ผมไม่บริเวณบริเวณด่านนะ ว่า เขาอาจจะมีด่านอยู่กี่ด่าน นะครับป่าตอง ด่านหลักอ่ะมีทางเข้าป่าตองมีอยู่ สามทางนะครับ อ่า วันนี้ผมเลยจะไปถ่ายบรรยากาศด้วย แล้วผมไปซื้อของแมคโครว่าจะไปซื้อ ผลไม้มาไว้กินสักหน่อย หลักๆก็นะไปเต็มพิกัดเต็มที่เลยเอามอเตอร์ไซค์ไปสะดวกดี ไปซื้อผลไม้ครับวันหยุดก็ต้องอยู่โรงแรมนอนโรงแรมนะ ก็มันไม่เชิงว่าจะหยุดทีเดียวเหมือนกับว่าทำทำงานทำด้วยหยุดด้วยอะไรประมาณนั้นฮะเพราะว่างานพอเสร็จเสร็จหน้าที่เรา เราก็ไม่มีอะไรก็ต้องเก็บต่อเคลียร์ต่อแล้วก็ ไป สามารถ ออกไปซื้อของได้ แต่ก็ไม่ได้ไปบ่อยผมก็แค่ ไปซื้อของแป๊บๆแล้วก็กลับ วันนี้ก็ หลักๆกะว่า จะไปดูผลไม้สักนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยที่แมคโคร และไปดูวิวบรรยากาศของโซนป่าตองว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ นี่นะฮะตรงนี้ก็จะมี อ่าอสนะว้าวเห็นไหมมีป้ายปิดชัดเจนเลยนะครับ ปิดทุกสถานที่นะครับที่เป็นที่สาธารณะ คือห้าม คนออกนอกเคหสถานได้ไม่จำเป็นนะ แต่ผมผมก็ไปซื้อของใช้ นิดหน่อยนะครับที่แมคโคร ป่าตองมีแมคโครด้วยฮะมันเลย ยังไหวอยู่ มีแมคโคร มีซุปเปอร์ชีฟมีอะไรต่างๆ มีแมคโคร นะครับป่าตองมีแมคโคร เราก็ยังโชคดีที่สามารถที่จะ ไปซื้อ ผลิตภัณฑ์ หรืออาหารมาไว้ตุนกิน ไม่ตุนนะผมซื้อเรื่อยๆ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ออกไปสักอาทิตย์ละครั้งเนี่ย อาทิตย์ละครั้ง เดี๋ยวผมไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่ ทางที่เห็นอยู่เนี่ย คือทางไป หาดกะหลินนะครับ หาดกะหลิน เดี๋ยวขอ เซอร์เวย์ไปทางนี้สักหน่อยแน่ไปดูก่อนนะ นี่หาดกะหลินฝั่งนี้ แต่ นี่ทางออกนอกของป่าตองคือทางนี้คือหาดกะหลินทางนี้ทางที่ผมขับไปเนี่ย มันไป หาดของกะหลินนะ เห็นว่ามีด่านกวดปิดปิดเส้นทางอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ ประมาณว่า อ่ เรียกไงดีอะ ทางเข้าออกทางหนึ่งที่ต่อเนื่องไปยัง หาดกำมะลาแล้วไปออก หาดสุรินทร์หาดละไวแล้วไปออกสนามบินได้นี่ ผมพามา ดูบรรยากาศนิดหน่อยแล้วก็กลับ เนี่ยตรงนี้จะมีด่านข้างหน้า ก็ด่านจะอยู่ สุดทางตรงโน้นนะครับ ด่านอยู่สุดทางเนาะ ผมไม่พาไปถึงด่านนะเราชายทะเลวันนี้ แต่ก็คือห้าม ห้ามคน ทั่วๆไป ห้ามเที่ยวห้ามอะไรห้ามอยู่ตามสถานที่ที่เป็นที่สาธารณะเลยนะครับของห้ามเลย เนี่ยข้างหน้าเนี่ยฝั่งนี้จะมีด่านนะครับผมไม่ไปถึงด่านนะ เอาแค่นี้เพราะว่าเขาห้ามเราออกนอกพื้นที่นะครับเนี่ยเหมือนข้างหน้าเนี่ยแหละจะมีด่าน อ่า ข้างหน้าเนี่ยจะมีด่านด่านตรวจทางด้านของฝั่งนี้ถ้าจะมีด่านเข้าป่าตองคือห้ามเข้าอ่ะ ไม่ไปผมขอวันกลับเลยกันเพราะว่า ได้ไม่ฝ่าฝืนอะไรเยอะเราไปซื้อของด้วยแล้วก็ถ่ายวิวดูวิวบรรยากาศ รถที่เห็นก็จะมีรถส่งของรถไก่ อืมไก่ ตุ๊บโจ แวะกินเสบียงหน่อยนะ ซื้อไก่ทอดสักหนึ่งชิ้น
สับไหมคะพี่
ไม่ไม่ต้องสับครับ
เอาข้าวเหนียวกี่ห่อจ๊ะ
ข้าวเหนียวห่อครับ
เปรี้ยวกากเอาน้ำจิ้มนะ
เอากลับนะครับ
เจ็ดสิบบาทจ้า
ซื้อไปตุนหน่อยวันหยุดไม่ต้องอะไรเยอะ ของที่อยากกิน
พี่พอไหมสองถุงนะ
ได้ครับ
ได้ไหมจ๊ะ ต้องใส่ดิเขาอายที่มีแฟนเป็นบัง ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะต้องปิดหน้าด้วย
ตอนนี้ก็ได้เสบียงมาหนึ่งอย่างไก่ นะครับ <coughs> ร้านส้มมอเตอร์ไซค์ก็ยังมีอยู่นะ โอเค ไปกันต่อ ถนนก็จะโล่งๆหน่อยแต่ก็ยังมี คนที่นะทางนี้คือทางกลับไปกระทู้ ถ้าคุณขี่ขึ้นไปเนี่ยคุณต้องไปกระทู้ นึกภาพออกไหมฮะ นี่ ด่านมันจะอยู่ตรงสุดเขาเดี๋ยวผมพาดูแว็บหนึ่ง นะแต่ผมไม่ได้ขึ้นไปข้างบนหรอก ด่านกักเนี่ยจะอยู่ที่ ทางขึ้นเขาเลยแต่ผมไปไม่ถึงนะผมไปเอาไปแค่ดูเส้นทางครึ่งทาง ด่านกักด่านกักไม่ให้ ออกออกนอกพื้นที่เนี่ย มันจะออกได้เมื่อใบมีใบอนุญาตเท่านั้น มันอยู่ทางขึ้นเขาป่าตอง เลยไปจากคนเนี่ย พอเส้นทางนี้ปุ๊บมันจะเลยไปอีกสักประมาณ มันจะมีรถเฉพาะรถขนส่ง หรือคนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าออกได้ นะ โซนหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับไปอีกสักเนี่ยทางขึ้นเขาเนี่ยอยู่สักประมาณสัก หนึ่งกิโลจะถึงทางขึ้นเขานะ แต่ผมไม่ได้ไปถึงโน้นนะมีรถที่รับอนุญาตเท่านั้นถึงจะวิ่งเข้าออกได้ นะผมเลี้ยวกลับแล้วกันนะครับง่ายๆ คือเราจะไม่ไปยุ่งเรื่องการออกนอกสถานที่เรื่องด่านเยอะผมแค่จะไปแมคโคร นะครับทางนี้อีกทางหนึ่งคือทางออกของป่าตองมีอยู่สามทาง ทางแรกที่ผมไปคือฝั่งของ หาดกะหลิมเนี่ยจะไปออกสุรินทร์หาดสุรินทร์ไปออกกำมะลาไปออกสนามบินได้ทางทางที่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเพิ่งเลี้ยวกลับมาเนี่ยคือทางออกของฝั่งกระทู้ นะครับกระทู้ อ่าถ้า ไปกระทู้เข้าไปในตัวเมืองไปสนามบินก็ได้ทางนี้ ทางที่สามทางไปหาฝั่งกะตะกะลนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทางที่สาม เดี๋ยวผ่านแมคโครซื้อของแมคโครก่อนแล้วก็ไปทางที่สามทางฝั่งของกะตะกะลน เอาง่ายๆป่าตองเนี่ยมีทางออกสามทางทางเข้าออก ถ้านอกเหนือจากสามทางเนี่ยหมดสิทธิ์แล้วนะฮะมันไม่สามารถที่จะ เข้าออกได้แล้วล่ะ อ่า นอกเหนือสามทางนี้ไม่สามารถเข้าออกได้แล้วล่ะ เลี้ยวขวาเนี่ยเข้าไปสถานที่ทำงานผมเนี่ยตรงไปเนี่ยก็ไปไปได้อีกทางไปออกทางกะตะกะลน เขาบอกว่ามีร้านชาช้างอยู่แถวนี้ อยู่ตรงไหนเอ้ย หาร้านชาชาช้าง เพื่อรสชาติอร่อยอร่อย ผมกำลัง เซอร์เวย์หาอยู่ โอ้อยู่ข้างๆวัด น่าจะหาไม่เจอแล้วแหละ หาไม่เจอเนี่ยร้านร้านร้าน ร้านชาประจำแล้ว ที่เปิดอยู่ก็เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะเนี่ย อ๋อน่าจะร้านนี้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าชาช้าง มีอยู่ร้านผมซื้อไปก่อน มีชาเย็นแก้วใหญ่ไหมครับ ขอแก้วใหญ่หนึ่งแก้วครับ เอาไม่หวานนะครับ ก็ซื้อชาสักหน่อยผมสายกินชาค่อนข้างที่จะ หิวชา นะชาเย็นกินไม่หวาน เดี๋ยวก็ดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวก็กลับที่พักแล้วนะครับ อยากจะกินแต่ก็ด้วยความที่ มันหิวชาผมต้องซื้อก่อน นะครับแล้วก็ เดินทางกันต่อ เนี่ยเขา ทั่วไปคือปิดนะนอกจากว่าร้านที่ขายของธรรมดาเนี่ยยังเปิดอยู่ ถ้าผมซื้อไก่กับชาเย็นมาแล้วเดี๋ยวผม อาจจะกินที่ห้อง มื้อเที่ยง มื้อบ่าย อะไรคือ ร้านก็เป็นร้านร้านบางร้านที่ยังเปิดขายอยู่ มีจัง วันนี้ย่ำแย่นะผมว่าย่ำแย่ซบเซาอ่ะร้านของเนี่ยเป็นมินิมาร์ทอะไรพวกนี้ถึงจะเปิดจริงๆนะเซเว่นเนี่ย น้ำตกวังที่อ้อนซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเนี่ยหลักๆก็ จะมีด่านอยู่ตรงนี้ผมว่า ผมดูว่ามีด่านนะ เขาบอกว่ามีด่านอยู่ตรงไซมอนอ่าข้างหน้านี้จะมีด่าน มีด่านตรวจอยู่นะครับ แต่เราไม่ไปข้างหน้า เราจะไปทางนี้ น่าจะตรงไปเนี่ยไปหน้าหาดได้ นะตรงไปด้านหน้าจะไปหน้าหาดได้ ไปไปทาง เจ้าหน้าที่ปิดคิวนี่รถปิดคิวต่อ ของไทย ตรงนี้ร้าน ร้านข้าวขายเยอะอยู่นะ อาหารก็ที่ยังมีขายก็ยังมีขายอยู่นะร้านที่เป็นร้านอาหารเนี่ยนะครับ ร้านข้าวแกงให้จะทำขายทั่วไปว่าคนต้องซื้อต้องซื้อต้องกินเนี่ยซองอ่ะแต่ก็เปิดเปิดฝั่งของซุปเปอร์มาร์เก็ตนะบิ๊กซี ตรงนี้เป็นบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้ายังมี ยังมีเปิดขายของ บิ๊กซีเปิดขายของนี่ ของฝั่งของไอ้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับซุปเปอร์มาร์เก็ต ออกไปหาปลาร้านี่เดี๋ยวเลี้ยวขวาหาปลาร้า ไม่ใจตลาดบ้านซ่าน น่าจะปิดตลาดบ้านซ่าน ไม่มี มีคนมาจอด แต่ไม่มีคนเข้าออกอ๋อปิดครับปิดตลาดบ้านซ่านปิดสนิทเลย ตลาด เหลือแต่ โซนของ ร้านขาย น่าจะเป็นแมคโครนะบิ๊กซีนะครับยังมีแมคโครยังมีบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีของซูเปอร์มาร์เก็ตในของชาวชลอนที่เปิดอยู่ แล้วก็มีแมคโครนะครับมีซุปเปอร์ชีพ ห้างตลาดสดที่ปิดหมดนะครับ โอ้ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย นะ ไม่รู้จะยาวนานถึงเมื่อไหร่นะ ผู้คนที่ออกมาก็ออกมาหาอาหารจับจ่ายใช้สอยนะ ผมมาดูพวกน้ำพงน้ำพริกหน่อยแถว แถวร้านซื้อของนี่เลย นี่ตัดขวามาเลย มาหาน้ำพงน้ำพริก โอเค ได้ปลาสักตัวก็เจ็บ โอ้ย อยาก ขอปลาสักตัว เอาปลาตัวครับ ครับผม เอาน้ำพริก
ถุงนึงบ่ ขอบคุณค่ะ
เอาสักสามถุงครับ นี่ซื้อน้ำพริกนี่ไปไว้ทานดีกว่า รู้สึกว่ามันของเรามันไม่ค่อยแซ่บๆเท่าไหร่ได้น้ำพริกแซ่บๆผ่านเลย
ข้าวเหนียวบ่
ไม่ครับ
ก็ได้ไปขายมาที่ดอก ห้าสิบถุงค่ะเบิด ว่าจะมาแรกมันต้องชัวร์กว่าพี่ เพราะพักหมอกลัวกลัวครับ
นะก็เนี่ยออกมาซื้ออาหารช่วงนี้ทานแก้เลี่ยนบ้างอยู่โรงแรมอย่างเดียวโอ้โหแย่เลย ของขายไม่มีของขายเลยเนี่ยส่วนมากนะเป็นเซเว่นนะนะที่เปิดตรงนี้หลักๆนะแฟมิลี่มาร์ทเซเว่นคนเข้าก็ออกตลอด แต่ของเซเว่นจะดีกว่าแฟมิลี่มาร์ทนะมีคนกักอยู่หน่อย
ร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ได้วัตถุดิบ ที่จะกินวันนี้ อ้าววันนี้พอแล้ว ได้น้ำพริกปลา แล้วก็ โอเคนะวันนี้เดี๋ยวผม ขอ ซื้อวัตถุดิบตรงนี้ แล้วก็ กำลัง เดี๋ยวกลับ เดินทางกลับนะครับอันนี้ก็พามาดู นะพามาดู อ่า เรียกง่ายๆขนมขนมนี้ก็ยังมีนะ หน้าหาดห้ามนะห้ามนักท่องเที่ยวมาอยู่นะ เห็นว่านะที่นั่นเขาจะไล่ไล่ออกไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหน ตอนนี้กำลัง อยู่ อย่างปลอดภัย นะครับเห็นป้ายข้างหน้าไหม ปิดทุกหาดนะครับหาดปิดทุกหาด เขาสั่งปิดเลยอ่ะ ไม่ให้ใครมาทำอะไรหน้าหาดเลย นะสั่งปิดหาดปิดหมดนะปิดหมด ยังมีช่างทำงานดูแล ดูจากสถานการณ์บรรยากาศก็คือ ไม่มีใครเลยนะ เขาสั่งปิดอ่ะ หมายความว่าไม่ให้เดินไม่ให้ มานั่งไม่ให้มา ทำชิว อาหารอะไรทั้งสิ้นอ่ะไม่ทำชิวอ่ะ แล้วได้มีอาสาที่มาดูแล นะ นี่ของแก้วแบบนี้เป็นตัวอย่างเลย สวนสาธารณะก็คือจุดท่องเที่ยวที่ ให้ลอง ช่างอะไร ก็ของอาสานะมีอาสานะรู้สึกจะมีอาสา ที่มาอยู่แล้วก็ดูแลอยู่นะครับมีอาสาที่มาอยู่ดูแล อื่นก็ ลุงมาเดินอยู่ไหม เด็กเรือก็เอาอุปกรณ์ของเขาก็นะครับ หน้าหาดตัวนี้ใสปิ้ง โอ้ฮะ ทรายมัน ขาวใสปิ้งเลยฮะ เหมือนกับธรรมชาติ โอ้ บอกไม่เรียก โดนกลับคืนมาท่าน นะเหมือนธรรมชาติ จริง ธรรมชาติกลับคืนมาก็สั่งปิดหาดเลยนะปิดชัดเจนหน่อยนะท่านเห็นป้ายปิดหน้าหาดนะครับเห็นไหม หาดป่าตองปิดนะประกาศปิดเลยอ่ะ หน้าหาดเลยใสปิ๊งๆเลยไม่มีพวกอะไรต่างๆ เจ็ตสกงเจ็ตสกีอะไรไม่มี ผมกลับเข้าโรงแรมแล้วนะครับนี่วนมาครบรอบ ก็วันนี้พาไปดู หลักก็ ดู ทางปิดนะแล้วก็ดูบรรยากาศทั่วไป ก็นะฮะ ดูบรรยากาศทั่วไป ยิ่งทะเลตอนนี้กลายเป็นว่ามัน ไม่มีอะไรเลยอ่ะมันดีอ่ะดีนะการฟื้น ฟื้นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับให้ทะเลเลย ก็เหลือคนแค่กลุ่มเล็กน้อยที่ยังดูแลทรัพย์สินดูแลสถานที่ของที่ตัวเองทำอยู่ มันจะมีตะคิวอยู่เป็นที่เป็นที่ วันนี้ก็เป็นวันหยุดที่ ออกไปตะลอนหนึ่งรอบนะครับผม ได้ไปเนี่ย ก็ได้ไปถ่ายคลิปบ้างบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ บรรยากาศตัวทั่วไป โอเค ก็กักตัวเองอยู่ในบ้านนะเราไปซื้อของเสร็จแล้วก็กลับมากักตัวเองอยู่ในบ้าน <laughs> อยู่ในที่พักแบบว่า กักตัวเองอยู่ในที่พักใช่ไหม เนี่ยอยู่ที่บ้านอยู่ที่พัก โอเค เดี๋ยว ผมมาดูกันก็คือ หลักๆนะวันนี้ ที่ออกไป สายที่ผม นะครับหลักๆวันนี้พาไปดูอะไรนะครับหลักๆพาไปดูอะไร เอาง่ายๆ ป่าตองเนี่ยนะครับมันมีทางออกอยู่สามทางนะครับทางออกสามทางของหาดป่าตอง ฝั่งขวามือผมเนี่ย ไปทางไปกะหลิม กำมะลา ออกหาดสุรินทร์และไปออกสนามบินได้นะครับ แล้วก็ออกนอกเมืองได้เลยนะขวามือ แล้วก็ถ้า อ่าไปฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ย มันจะไปออกหาดของกะตะกะลนนะครับ ซ้ายมือสุดถ้ากลงไปทางซ้ายมือสุดเนี่ยไปฝั่งเนี้ย ออกหาดกะตะกะลน แล้วไปออกหาดลาวัยออกแหลมพรหมเทพ ออกทางฉลอง แล้วก็เข้าเมือง ออกไปสนามบินได้เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ แล้วอีกทางหนึ่ง ทางตรงไปฝั่งนี้ ถ้าออกจากบริเวณผมเนี้ย กลงยาวไปฝั่งนี้เลย ก็จะไปออกเขตของกระทู้นะครับ กระทู้ เข้าเมืองไปสนามบิน ไป ออกเมืองโน้นได้เลย สามทางเนี่ยมีด่านปิดนะครับ มีด่านปิด ปิดด่าน รถที่ผ่านได้ก็คือรถที่ได้รับอนุญาตนะครับ รถขนส่งอาหาร บุคคลทั่วไปเนี่ยไม่ได้ผ่านนะว่า ปิดตำบลกันอยู่ ระหว่างตำบลตำบลตำบลตอนนี้ปิดตำบลอยู่ คนที่อยู่ในพื้นที่ก็เท่าที่เห็นผมถ่ายมาให้ดูแหละ ก็ประมาณว่า คนอยู่ในพื้นที่ทำไงฮะ ก็มีอาหารการกินอยู่นะครับ แต่ป่าตองเนี่ยเขามีแมคโคร มีห้างบิ๊กซี เห็นไหมครับห้างบิ๊กซียังเปิดอยู่ มีแมคโคร มีซุปเปอร์ชิปนะครับที่เปิดอยู่ ก็เรื่องอาหารการกินออกไปซื้ออาหารการกินแล้วก็กลับ แล้วก็โอเคยังไหวอยู่นะฮะ โอ้แล้วก็ณวันนี้ก็ได้คลิปที่ว่าออกไปถ่ายบรรยากาศว่าถนนปิดคนมากน้อยอะไรยังไงแค่นี้มาให้ดู ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งใน YouTube และก็ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าเยียวยานะครับหาดนะครับ ผมขนาดผ่านแบบคร่าวๆนะ ทะเลเนี่ยโคตรสวยเลย นะครับ ทะเลโคตรสวยเลยท่านท่านที่เห็นทะเลโคตรสวยเลย ไม่ว่าจะตรงนี้ตรงโน้นตรงไหนเนี่ย มันเหมือนกับว่าไม่มีใครรบกวนตรงนี้นักท่องเที่ยวไม่มีลงหน้าหาด เจ็ตสกีไม่มีเรือไม่มีไม่มีอะไรวิ่งอยู่เลย แล้วก็น้ำทะเลสีสวยนะครับ โอ้ น้ำทะเลสีสวยแล้วก็หลักๆ ฝั่งโน้นก็เจ่มๆเลยนะ ถ้าหาดทรายเนี่ยขาวโพลนแล้วที่เห็นเมื่อกี้ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ มีโอกาสติดตามคลิปกันต่อนะครับ